สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ในช่อง DDay Cars รถยนต์มือสอง เต็นท์รถเพชรยนต์ รถคัดเกรดนะครับผมวันนี้ผมเอา Corolla Cross มาให้ชมอีกแล้วหนึ่งคัน คันนี้อยากนำเสนอนะครับผมคันนี้อยากนำเสนอราคาถูกนะรถเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะและเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน โล คันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ไฮบริด เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ไฮบริด คันนี้สีดำนะครับผม บอกเลยว่าใครที่กำลังหารถที่ประหยัดน้ำมันนะครับผมวิ่งทางไกลๆนะครับผมแนะนำคันนี้ได้เลยนะซื้อให้แม่บ้านขับให้ลูกไปเรียนนะครับ ซื้อให้พ่อบ้านขับนะสามารถเอาคันนี้ไปได้เอาไปใช้ทำงานประจำวันก็ได้ประหยัดดีนะเอาไปใช้ชีวิตประจำวันก็ได้ประหยัดดีนะครับผมคันนี้นะ Corolla Cross เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ไฮบริด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับผมดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า นะดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า ผ่อนคันนี้ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับผมใครสนใจติดต่อหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด สาม แปด นะพี่นะ ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด สาม แปด นะครับผมอ่ะมาดูแต่ละรายการกันว่าข้างหน้าเป็นยังไงนะครับผมคันนี้บอกเลยว่าสภาพพร้อมใช้งานมากนะครับผม ล้างก่อนส่งมอบนิดหน่อยพี่ใช้งานต่อยาวๆนะครับผมไฟหน้านะครับไฟคู่หน้าของเขาเป็นโปรเจคเตอร์นะครับผมตัดด้วยสีฟ้านะครับผม บ่งบอกในเรื่องของว่าเออรถคันนี้ไฮบริดนะครับผมไฟหน้าไฟคู่หน้าโปรเจคเตอร์ไฟเลี้ยวไฟหรี่ตัวเดียวกันนะมาตัวเดียวกันนะครับผมไฟตัดหมอกมีให้ซ้ายขวานะครับผมด้านล่างดวงเล็กๆแบบนี้นะ อ่ากระจังหน้านะครับผมกระจังหน้าจะ ออกตะแกรงรังผึ้งนิดนึงนะครับผมตัดด้วยสีบรอนซ์เงินนะเข้ากันเข้ากันนะครับผมโลโก้นะครับผมโลโก้โตโยต้าเอกลักษณ์บ่งบอกว่ารถของเขาเป็นไฮบริดนะครับกล้องนะครับผมกล้องสามร้อยหกสิบองศาเออกล้องสามร้อยหกสิบองศามีกล้องเตือนมุมอับสายตาด้วยนะครับผมคันนี้นะใครที่ ขับรถไม่มั่นใจนะครับผมขับรถที่ยังระแวงอยู่ก็สามารถ ออกรุ่นนี้เอาไปใช้ชีวิตประจำวันได้นะครับผมในส่วนของตัวยางนะยางของเขาเป็นยางกู๊ดเยียร์นะครับผม ยางของเขาเป็นยางกู๊ดเยียร์ขนาดยาง สองห้าห้า สองสองห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด นะครับผมคันนี้ยางเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ นะยางเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ คันนี้นะครับผมใช้งานต่อได้อีกยาวๆนะยางกู๊ดเยียร์นะครับผมดอกหนาๆแบบนี้เลยนะ รถของเรารับประกันเรื่องโครงสร้าง ด้วยใบเซอร์นะมีบริษัทชั้นนำตรวจให้ทุกจุดนะสองร้อยสี่สิบห้าจุดนะครับผมสองร้อยสี่สิบห้าจุดลูกค้าสามารถขอใบเซอร์ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่ารถมีประวัติไหมรถมีการขันน็อตหรือเปล่านะนี่ มาดูเม็ดอาร์คกันก่อนเลยนะเม็ดอาร์คคันนี้ แน่นหน่อยนะ แน่นมาก อ่ะอ่ะเม็ดอาร์คนะครับผมเหมือนเดิมนะไม่มีขยับนะไม่มีการทำไม่มีสีโป๊นะครับผมนี่คือเม็ดอาร์คเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะครับผมทุกอย่างเดิมหมดเลยนะอยู่ที่ลูกค้าชอบคันไหนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว รุ่นอื่นๆนะครับผมใครชอบ Corolla Cross เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด คันนี้ตัวไฮบริดก็สามารถติดต่อมาสอบถามได้นะครับผมภายในเป็นเบาะสีแดงตัดด้วยสีดำเข้ากันมากเออภายในเบาะสีแดงตัดด้วยสีดำเข้ากันเข้ากันนะครับผมนะแดงไม่ได้แดงสดนะครับผมเป็นแดงเลือดหมูนะเป็นแดงเลือดหมูมองเข้าไปแล้วสวยโดนแดดยิ่งสวยกว่านี้นะครับผมโดนแดดยิ่งสวยกว่านี้นะอ่ะมาดูฝั่งประตูบ้างนะครับผมประตูนะครับผมมีการขยับมีการขันไหมไม่มีขยับไม่มีขันนะครับผมไม่มีขยับไม่มีขันนะน็อตเดิมทุกอย่างเดิมหมดอ่าน็อตเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะครับผม แผ่นเพจปีสองพันยี่สิบเอ็ด แผ่นเพจปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับผมคันนี้ก็เป็นปีเดียวกันตรงรุ่นนะครับผมแผ่นเพจตรงนะครับแผ่นเพจตรงนะแล้วก็เอกลักษณ์นิดๆกิมมิคนิดหน่อยนะครับผมก็จะมีไฟ สีฟ้านะครับผมตรงนี้ข้างประตูด้วยนะ คอนโซลหน้าไม่มีนะคอนโซลคอนโซลกลางไม่มีนะครับผมนะอ่ะ ด้านหลังกันบ้างด้านหลังเบาะสีแดงนะตัดด้วยสีดำเหมือนเดิมนะแล้วก็แอร์หลังมีให้นะครับผมช่องชาร์จโทรศัพท์ ยู เอส บี นะครับผมมีให้สอง สองจุดนะ ประตูหลังก็เหมือนกันนะครับผมประตูหลังเหมือนกันเลยนะ เม็ดอาร์คเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะครับผมซื้อรถที่นี่ไว้ใจได้เลยครับคุณลูกค้านะซื้อรถที่นี่ไว้ใจได้เลยนะไม่ตัดต่อไม่กอใหม่ไม่พลิกคว่ำจมน้ำนะครับผมที่วางแก้วมีให้แผงประตูสีดำตัดสีแดงแบบนี้นะครับผมแผงประตูสีดำตัดสีแดงแบบนี้เดี๋ยวมาดูข้างหลังกันนะข้างหลังไฟไม่แตกทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับผมโลโก้อยู่ครบนะบ่งบอกเรื่อง ไฮบริดนะครับผมอ่ะ ฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับผมนี่ฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ <coughs> ใครที่กำลังหารถอยู่นะ Corolla Cross แนะนำคันนี้เลยนะครับผมแนะนำคันนี้เลยนะ น็อตเดิมฝาเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะน็อตเดิมฝาเดิมทุกอย่างเดิมหมดนี่นะครับผมนี่เป็นอีกหนึ่งคันที่นำเสนอนะล้อยางอะไหล่ไม่มีนะรถใหม่ๆล้อยางอะไหล่ไม่มีนะครับคุณลูกค้านะแต่ว่า เรามี ที่เติมลมฉุกเฉินนะครับผมแล้วก็ น้ำยาอุดรอยรั่วนะครับผมสลับยางนะแล้วก็ แม่แรงนะครับประแจยังมีให้เหมือนเดิมนะครับผมยังมีนะครับผมในส่วนล้อยางอะไหล่นะครับผมไม่มีแล้วนะรถใหม่ๆนะครับผมนี่เป็นอีกหนึ่งคันที่อยากนำเสนอแล้วกันเนาะซื้อให้พ่อบ้านซื้อให้ลูกไปโรงเรียนมหาลัยนะครับผมก็ Corolla Cross ประหยัดด้วยไม่กินน้ำมันนะ กึ่งน้ำมันกึ่งไฟฟ้าไฮบริดนะครับผมคันนี้นะอ่ะไปดูภายในออปชั่นครบๆเออภายในของเขาออปชั่นครบๆเบาะสีแดงอย่างเงี้ยนะครับ เลขไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันโลนะหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันโล นะครับ คันนี้อ่ะ เลขไมล์ของเขาหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันโลออปชั่นครบครบออปชั่นออปชั่นจัดเต็มนะครับผมคันนี้นะอ่ะพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับผมมี Adaptive Cruise Control เตือนออกนอกเลนนะครับผมเว้นระยะห่างการชน นะ เว้นระยะห่างการชนนะครับผมคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับผมที่มีระบบความปลอดภัยค่อนข้างสูงนะ ล็อกความเร็วมีให้นะครับผมเตือนระยะห่างการชนด้านหน้านะเตือนออกนอกเลนนะครับผมมีให้นะจอกลางนะครับผมมีนะแอร์ออโต้นะครับผมทุกอย่างออโต้แล้วก็มีไฟตรงนี้ด้วยนะเวลาวางโทรศัพท์ชาร์จแบตนะครับผมก็สามารถเห็นได้นะเกียร์ออโต้นะครับผมเกียร์ออโต้นะ คันนี้ บอกเลยว่าสวยดูดีนะครับผมสวยดูดีมีสไตล์ของ Corolla Cross นะครับผม อ่ะ แล้วก็คันนี้นะเพดานของเขาเป็นแบบหลังคาแก้วอ่าซันรูฟซันรูฟนะครับผมมีม่านบังแดดให้นะ แต่ม่านเป็นแบบ manual นะครับผมหลังคาแก้วเปิดได้นะครับผมหลังคาแก้วเปิดได้สวิตช์ของเขาจะอยู่ตรงนี้ขออนุญาตเปิดไฟนิดนึงนะสวิตช์ของเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ นะ อยู่ตรงนี้นะครับอ่าสวิตช์เปิดได้นะครับผมเปิดได้นะ ข้างบนนะครับผมหลังคานะจะเป็น อ่าสีดำนะครับผมสีดำเลยทั้งหมดเลยนะสีดำทั้งหมดเลยนะคุณลูกค้าใครที่หารถอยู่นะครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามาดูรถได้นะครับผม Corolla Cross เรามีหลายหลายคันแต่วันนี้ผมยกตัวอย่างเข้ามาให้คุณลูกค้าดูว่าคันนี้เป็นแบบนี้นะ หมายเลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันโลนะครับผมเดี๋ยวไปดูห้องเครื่อง เลขไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันโลกันว่าห้องเครื่องเป็นยังไงสะอาดไหมไปดูกันเลยครับ มาในส่วนของเครื่องเจ้า Corolla Cross เลขไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันโลกันนะครับผมคันนี้บอกเลยว่าเครื่องแห้งนะครับผมไม่มีน้ำมันเยิ้มไม่มีรอยรั่วนะไม่มีน้ำมันเยิ้มออกมานะครับผมเป็นเครื่องแห้งเลยเครื่องเดิมโรงงานนะครับผม หลักๆเลยคันนี้ผมจะให้ดูเรื่องการชนไม่ชนนะครับผมหลักๆเลยนะเพราะว่าออปชั่นของเขามันเต็มอยู่แล้วห้องเครื่องของเขามันดีอยู่แล้วนะ ซื้อรถมือสอง ซื้อรถที่นี่คุณพี่ไว้ใจได้เลยเซลล์ดูให้นะครับผมเซลล์ดูให้แต่ถ้าคุณลูกค้าไม่มั่นใจเซลล์สามารถขอใบเซอร์กับเซลล์ได้นะครับผมขอใบเซอร์กับเซลล์ได้นะนะครับผมอ่ะมาดูกัน คันนี้นะครับผมน็อตเดิมฝาเดิมทุกอย่างเดิมสีเดิมนะครับผมไม่มีการขยับไม่มีการขันนะไม่มีการขยับไม่มีการขันนะครับ นะคันนี้ แก้มข้างซ้ายนะครับผมไม่มีขยับไม่มีขันแม้กระทั่ง หู หูขาไฟนะขาไฟหน้านะครับผมหูขาไฟหน้านะน็อตไฟนะครับผมน็อตจับขา เหมือนเดิมนะไม่มีขยับไม่มีขันนะครับผมคานด้านหน้านะครับผม ไม่มีขยับไม่มีขันอันนี้ตรงไฟนะคานด้านหน้า เอ บี อ่า แอล อาร์ มีให้ครบนะทุกอย่างจุดเดิมหมด นะทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับผมคานด้านหน้าไม่มีขยับไม่มีขันนะครับผมคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่นำเสนอแล้วกันเนาะนะครับแก้มขวานะครับผมไม่มีขยับไม่มีขันเหมือนกันนะ ไม่มีขยับไม่มีขันสีเดิมโรงงานนะครับผมสีเดิมโรงงานนะ อ่ะ น็อตฝากระโปรงฝั่งซ้ายนะครับผมไม่มีขยับไม่มีขันนะครับผมโลโก้โตโยต้ายังมีให้เหมือนเดิมนะอันนี้ฝาแท้สีเดิมจากโรงงานนะครับผมสีเดิมจากโรงงานจิก สติกโคนนะครับผมจิกแล้วเข้าจิกแล้วคืนนะครับผมสติกเกอร์อยู่ครบทุกอย่างครบหมดนะครับผมอ่าทุกอย่างครบหมด นี่คือรถ คัดเกรดเต็นท์รถมือสองเต็นท์รถเพชรยนต์นะครับผมใครกำลังมองหารถอยู่นะไม่เชื่อใจว่าจะซื้อที่ไหนดีผมแนะนำมาซื้อที่นี่นะครับผมผมแนะนำซื้อที่นี่นะใครที่สนใจนะติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด สาม แปดนะพี่นะศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด สาม แปดนะครับผมคันนี้ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทรถเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า นะครับผม สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นนะใครสนใจนะครับผมติดต่อหาผมได้ที่เบอร์นี้ได้เลยนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะจะไม่พลาดคลิปดีๆครั้งถัดไปคลิปหน้าจะเป็นรุ่นอะไรนะผมหรืออยากให้ผมรีวิวรถคันไหนนะ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับผมเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้นะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ